แบบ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 
นั่นก็แบะแบะนี่ก็แบะแบะนี่ก็แบะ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 
แล้วไปบล็อกไปยังไงป่าไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ ลงมาเขาเป็นฟูแบะ
เขา โปโป
แบะแบะแบะ
โปโปโป พี่อ่ะ
แม่ไป
เอาเห็นฝูงฮิปโปโป
โปโป เอาเห็นฟูฮิปโปโป
แมลงที่คางมีดี ออกไปยังเก่งแล้ว
ขี้อะไรก็ไม่รู้
อืม
เนี่ย ไม่เจียอะไร
กินดาเรียน
ดาเรียน
ทุเรียนไม่ได้ดาเรียน กินดาเรียน
แม่กินดาเรียน แม่ไม่ต้องใส่หนูอ่ะ
แม่แก๊ปหนูรักแม่นะครับ
ครับ
หนูรักแม่ที่สุดในโลกหนูตอบไม่ได้หรอกว่ารักเท่าไหร่
ครับผม แม่ก็รักโปลีนะครับ
รักเท่าไหร่
รักโปลีมากมาก มากที่สุด
แม่ครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าท้องฟ้ากับทะเล แต่ละอันออกกันเท่ากันไหม ไม่เท่า
ทะเลอะ ตรงที่บ้านเราอยู่มีทะเลไหม แล้วตรงเนี้ยที่เราอยู่มีทะเลไหม แล้วมีท้องฟ้าไหม
มีจะไป
แล้วหนูว่าอะไรมันเยอะกว่ากัน หืม
ท้อง
ท้องแม่เหรอ
อะไรก็หมดแล้วนะนะก็จะไม่ ไปจอยเอาไม่จอชาอ่ะ
อะไรเธอ
ไม่ ไปจอยไม่จอชา
ไม่มี ช้อนอะไม่มี
อะไร
ช้อนไม่มี ช้อนไม่มี
ไม่มีได้
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ
น้ำอยู่รอบขอบแล้ว
อะไรอะ
กาวไม่แห้งแล้ว10 กิโลหนัก กาวได้ เดี๋ยวกาวแห้งแล้วมันกี่กิโลหนัก
แม่ลืมบอกแม่เลยเล็บหนูคม
เดี๋ยวตัดให้นะ
เอาให้หน่อยได้ไหม
คันเหรอ
วัน
โอเค แม่เกาให้
วันนี้บอกแม่ไปสิว่า แม่ แล้ว แม่ตอนนี้แม่บอดีให้พ่อถ่ายรูปด้วยได้ไหม